ก็เห็นว่าช่วงนี้คนตกงานเยอะคนเดือดร้อนจากโควิด สิบเก้า ก็เลยทำผัดไทยราคาถูกค่ะ แค่ ห้า บาทเท่านั้นก็อิ่มได้ไปดูกันค่ะว่าหน้าตาจะน่ารับประทานขนาดไหนค่ะ พาคุณผู้ชมไปที่ริมถนนสายราชบุรีคูบัวตำบลคูบัวอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีค่ะเนี่ยแหละค่ะร้านผัดไทยเล็กๆแปะป้ายเขียนเอาไว้นะคะว่าผัดไทย ห้า บาท ใครผ่านไปผ่านมาต้องขยี้ตาดูค่ะ เอ๊ะราคานี้
ทำไมครับ
สมัยนี้มันยังมีอยู่จริงเหรอคะ
ฝุ่นเข้าตาหรือว่าพริกเข้าตา
ตกใจค่ะราคามันเข้าตามันทิ่มตาเหลือเกิน
อ้อตกใจครับ
โอ้โหทำไมมันถูกขนาดนี้
ครับ
เจ้าของร้านค่ะ คุณตาสมหวังชมพูทองอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี และคุณยายวันดีชมพูทองอายุ หกสิบสาม ปี เป็นสองสามีภรรยาสู้ชีวิตนะคะ ไม่ยอมสิ้นหวัง ก็ทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวประทังชีวิต รอจนกว่าสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า จะคลี่คลายส่วนเมนูผัดไทยของคุณตาคุณยายก็มีให้เลือกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผัดไทย ผัดวุ้นเส้น ผัดมาม่าขี้เมา ผัดหมี่ ราคาแบบนี้นะคะ แต่ว่าแต่ละวันเนี่ย คุณตาคุณยายต้องใช้เส้นรวมแล้วกว่า เจ็ดสิบ กิโลกรัมเลยนะคะ
เยอะนะครับ
แสดงว่าขายดีมากๆ
นี่ขาย ห้า บาทนะ
ใช่แล้ว
ถ้าขายสัก ยี่สิบสามสิบนี่
โอ้
โอ้โฮ
โหทุกเมนูเนี่ยห่อละ ห้า บาทเท่านั้นเขาบอกว่าเหมาะกับยุคเศรษฐกิจที่ต้องรัดเข็มขัด
ครับ
บางคนเนี่ยก็ซื้อไปทานในครอบครัว บางคนซื้อไปทำบุญ บางคนจะซื้อไปแจกชาวบ้านที่เดือดร้อนก็มีนะคะ บางคนเหมาที สิบ ห่อไปถึง สองร้อย ห่อก็มีค่ะ เรียกว่าเหมาคุณตาคุณยายไปเลย ซึ่งคุณตาสมหวังและคุณยายวันดีก็เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้ก็ขายไก่ย่างก๋วยเตี๋ยวผัดไทยอยู่ในตลาดนัดแต่ว่าพอพอมันมีไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดก็ต้องปิดตลาดก็หยุดขาย ทั้งคุณตาคุณยายก็ไม่มีรายได้ก็ต้องดิ้นรนในราคามาขายผัดไทย จากที่เคยขายในตลาดนัดห่อละ สิบ บาท คือ สิบ บาทก็ถูกแล้วนะ
ครับ
เออพอมาออกมาขายแบบนี้ก็ลดราคาให้เลย ห้า บาทแล้วกัน
โอ้โฮ
โอ้ถูกเข้าไปอีกค่ะ
<chuckles> จะได้อะไรเนี่ย ห้าบาท
ใช
เนี่ย
่
ค่าแก๊สค่าไฟ้จะได้ไหมเนี่ยครับ
โอ ค่าแรงค่าอะไรอีกเนาะใครได้ทานต้องติดใจค่ะ
<chuckles>
แล้วก็ชมกันทั้งนั้นค่ะว่าฝีมือผัดของคุณตาสมหวังเนี่ยอร่อยมาก ไม่ต้องปรุงรสอะไรเพิ่มเติมเลยค่ะ ก็ทำให้แต่ละวันเนี่ยมีลูกค้าแห่มาอุดหนุนกันแน่นเลย คุณยายบอกว่าก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็ไปลงทะเบียนขอรับเงินช่วยเหลือจากภาครัฐ แต่ว่ายังไม่ได้ ก็ไม่อยากจะรอแบมือรอเงินภาครัฐอย่างเดียว
ครับ
ขอดิ้นรนทำงานเลี้ยงครอบครัวด้วยตัวเองไปก่อนเนาะ เพราะว่ายังไงก็ยังคงต้องกินต้องใช้ในทุกๆวันค่ะ ใครสนใจนะคะ ไปอุดหนุนไปชิมกันได้ค่ะ ผัดไทยคุณตาคุณยาย ห้า บาท
อ้อ
อยู่ริมถนนสายราชบุรีคูบัว ลอดใต้สะพานต่างระดับมุ่งหน้าไปที่ตำบลคูบัวนะคะ สังเกตค่ะ
โอ้โฮ
ร่มสีแดงเขาเรียงรายเป็นแถว และป้ายสีเหลืองติดป้ายไว้ว่าราคาผัดไทย
ครับ
ห้า บาทเนี่ยแหละค่ะ
ถ้าวันนั้นพายุพัดแล้วร่มหายนี่ครับ จะสังเกตยังไง น้องเอ๋ย
ป้ายแล้วกัน ร่มแดงไม่มีป้ายเหลืองยังมีค่ะอุดหนุนคุณตาคุณยายเนอะโอ
<chuckles> ฮะ อาเพราะช่วงนี้มีพายุฤดูร้อนเข้าไปด้วยนะครับ
้ ใช
ส ใค่รผ่านไปผ่านมาแถวนั้นครับ ถ้ามีกำลังก็ให้มากกว่า ห้า บาทก็ได้เพราะว่า
ใช่ เป็นกำลังใจให้กันเนอะต่อกันไป
คุณตาคุณยายก็ช่วยใน ยุคเศรษฐกิจแบบนี้แล้วหลายคนก็เหมือนพูดง่ายๆก็เหมือนคล้ายๆกับแจกก็แหละแต่ว่าขอ่
อืม ใช ขอค่าเออ
ค่าวัตถุดิบสักนิดหนึ่งค่าส่งค่าเส้นค่าน้ำมัน
จริง ๆคุณยายไม่น่าจะเหลืออะไรนะ ถ้าทำ ถ้าหักไปทุกอย่าง
นั่นน่ะสิ
ห้า บาทมันถูกมากเออ
ห้าบาทเนี่ยนะฮะโอ้โหอ่ะก็ชื่นชมคุณตาคุณยายนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆนะฮะก็คือการทำผัดไทยห่อห้าบาทนะครับชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน
ค่ะ
YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ